<laughs> เราโดนมันทุกนัด
ตายเรือ
We've lost half our reinforcements. Speed up the attack.
ตาย เฮ้ยเราได้วิ่งผ่านมาได้ไงมันนอนอยู่นะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันพี่ โอ้หัวหัวนั่นนึง
โอ้ว่ะ
รถบัง รถจะบังเอา
ผมเวร
พี่มีรถถังอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวลง ลงหน้าทีหนึ่ง
ไปเที่ยเอ้า
<laughs> เป็น คุ้ม คุ้มคุ้มเลยมั้ง
ใครแย่งยิงวะ
แปดสิบเอ็ดเมตร เอ็ม พี เจ็ดเอ็ม
อ๋อ
พี เจ็ด อ่ะแปดสิบเอ็ดเมตร
คนนี้สินะที่แย่งฉันยิงคนนี้สินะ
มาแล้วไปกูแล้ว
ฉันว่าอยู่
เฮ้ยเกินมาแล้ว
โอ้ยสองคนนั้นน่าแย่งยิงกันไปหมดเลย
อะไร
ประตูเหรอ ตรงประตูนะ
เลย ระหว่างระหว่างทางอะพี่ระหว่างทางอะ
ระวังทางใช่ไหม เอ๊ะระวัง
เอ้าไปไหนหมดอ่ะมีอยู่พี่มีอยู่มีอยู่มีอยู่
มีมีมี
เออ
เออ
ตัว
โอ้โห
สวย อยู่
โอ้ยได้เยอะอยู่ได้เยอะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เยอะนะ
Secure each sector one by one and eliminate the enemy presence.
ขึ้นไปบนหลังคาตึกยังไงพี่
มันมี zipline อยู่ใช่ไหมใจ ตรงนี้
อ๋อ เชี่ย เชี่ย
อะไรเหรอ อ้น
Allied troops launching an assault on objective Alpha.
ปืนแม่ง ปืนแม่งเอาจัด
เป็นอะไรเหรอ
เอ ดับเบิลยู เอ็ม
อ๋อ
อ๋อ
แม่งเอาจัดเพิ่งเคยได้สัมผัสจะมาชุบจะกระดุย ที่รักก็อยากให้เห็นบ้างเลยแม่งมีแต่ควัน เออ มีแต่ควัน
<laughs> เขาก็เลง
เป็นยังไง
เขาก็เลงตั้งนานเลยตรงนั้นนะไม่มีแต่ควัน
เชี่ย อาจจะได้แค่ไม่นานหรอกปืนเนี่ย เพราะว่าชอบ เอ็ม เจ็ดร้อยมากกว่า
โอ้ หมอหมอตายห่าหมด ไปไป เอาแล้วเพื่อนกูยืนทำมะเขืออะไรตรงนี้ก็ได้
Allied troops engaging at objective Alpha.
<laughs> พี่เพชรยิงยิงหัวสิบห้าตัวจะได้ปะนะ
ทีละมายืนตรงเขาสิ ต้องใช้ปืนอะไรอ่ะ
ปืนสั้น
สิบห้าเลยเหรอ
ใช่
เขาแค่ห้าตัวเองนะ
อ๋อหลังหลัง
สิบห้าตัวในหนึ่งแมตช์
เขาห้าตัวในแมตช์หนึ่ง ทีละสิบห้าเลยเหรอ
เข้าจุดแล้วเข้าจุดแล้ว
ยิงยังไงให้โดนนะไม่โดนเลยอะ
We've neutralized objective Alpha.
โอ้ใครยิงใครยิง
นู้นนู้นบ้านบ้านนู้นในในตึก
บนสะพานป่ะบนสะพานป่ะ
ไม่ไม่พี่ผมโดนข้างในตึก
สะพานไม่มีค่ะ มีรถถังข้างหลังนะ
ไปร่อนว่าไงจ๊ะ
แหม
พี่มันนอนอยู่หลังน้ำพุตรงนั้น
อ้าวเอาเอาตายแล้ว หลายทางจัดไม่ไหว มันมาแล้วมันมาแล้ว
ขี่หอ
เดี๋ยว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 
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรกัน
ชัก
มันไม่ขึ้นแล้วมันไม่ขึ้นไอ้เหี้ย แม่งเอ๋ยแล้วมันเป็นหอเล็กนี่มันหอใหญ่ นึกว่าเป็นหอใหญ่
หมอหมอหมอ หมอตายหาย
เออ
มันวิ่งไปวนบนสะพานเยอะเลย
Objective Alpha clear.
เฮ้ย
เต็มเลยตรงนั้นน่ะ
โอ้ยตรงนี้เต็มเลยตรงนี้เต็มเลย
มันนอนส่องอยู่หลังกล่องนอนส่องอยู่เพียบเลย หมอหมอหมอมานอน
ไฟยัดตรงนั้นน่ะ
ไปสองตัว
ไฟยัด โดนทุกนัด <laughs> เราโดนมันทุกนัด
โอ้ยตายยังเบื่อ
โอ้หลังเข้าหลังเข้า
เก่ง
Allied troops neutralizing objective Alpha.
รถถังหรือเปล่าน่ะ โอ้ยมันเอารถถังยิงเขา แบงค์เอารถถังยิงเขา
เอ๊ะ อุ้ยเลย โดนไปนัดนึง มันขับหนีแล้วมันขับหนีแล้ว
โดนซับ
โดนไปนัดนึง แตก
หมอแม่งดูตรงนั้น
อุ้ย โอ้โห
นอนซุ่มเลย
Strategic beacon ready to deploy.
โอ้ย เยอะไป
รถถังรถถัง
โอ้โห
รถถังอยู่ใต้สะพาน
ตึงไป
We have marked a high-value objective.
อยู่บนสะพาน
Take it swiftly and push forward.
<chuckles> มันมันมันไม่ใช่พวกผมโยนใช่ไหม
Allied troops launching an assault on Objective Alpha.
<laughs> ผมผมเล่นทำ quest อยู่ ไม่ได้ไม่ได้สนใจจุดเลย
ไม่เป็นไรซ้อนกันพวกเลย
มีแต่ควันนะไม่เห็นอะไรเลยพี่
ปาระเบิดมา
หลัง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  คุณหมอ
Fifty percent Allied troop force left. We must pick up the pace.
โอ้โห ไกลเกินไป ปืนไม่มี thermal ไม่เห็นเลย
Objective Alpha clear.
เล่นไม่ถนัดละ ด
Stay frosty.
ิ
<laughs> กลับมา back to step เดิม
ไอ้เหี้ยมันเอารถถังมาเหยียบเขาเขาที่นอนอยู่บนกล่อง มันจะเอารถถังไถขึ้นเหยียบเขาเลย
<laughs> บอกแกไม่รอดแน่
เราหรือเปล่า
<laughs>
อ้าว ลิซ่าไอ
We have taken control of a
อ่ะพี่ผมมาให้แล้ว
ไป
critical objective.
ไอสเลอร์
ผมมาให้แล้ว
Press the attack.
จ้าไอสเลอ
<laughs> ผม
ร์
<laughs> ไม่ตายนี่แหละ
พี่รัก
โลก
Sector Alpha under control.
พี่ขาหนูอยู่นี่พี่อยู่อยู่นี่พี่
สลับปืนอยู่
Neutralize all enemy forces.
พี่หนูอยู่นี่ พี่
ไอ้นี่ยังอยู่นะ
อยู่นี่พี่
ยังอยู่นะ ยังอยู่นะวิ่งอยู่
อะไร
อยู่นี่พี่
นี่
พี่
อะไร
นี่นี่ตรงนี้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 
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอามันพี่เอามันพี่เอามันพี่เอามัน
พี่โอ้
ตาย
<laughs>
<laughs>
แล้วหมอก็ไม่ไม่ไม่ไปวิ่งชุบด้วยตรงนั้นคืออะไรวะ
คือพี่อุ๋ยวิ่งไป
Attack!
นู่นแล้ว
Keep them out!
ไม่พี่ตามเก็บไงเมื่อกี้ฝั่งนี้มีสองตัวไง
เฮ้ยใครสร้างผิดวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย <laughs> กำลังวิ่งเลยเมื่อกี้
เอา
มันยังนอนอยู่ตรงเนี้ย ตาย
ขวา
บนหลังคาตัวหนึ่ง ตายปะหลังคาตายยัง
ขวาออกขวาไม่รู้ เข้าหัว
ไม่ตายอะหลังคา
ยิงไงให้ติด headshot วะปืนสั้น
Allied troops launching an assault on Objective Bravo one.
ง่ายมากที่รักเล็ง ที่หัว
ต้อง
<laughs> หัวมันคงอยู่นิ่งๆเหรอ
<laughs> จบเลยจบเลย
ง่ายมากที่รักเล็งที่หัวไว้ ปืนดีดใช่ไหมที่รัก ลากลงอย่างเดียวที่รัก
เฮ้ย โอ้โหแม่งนอนซุ่มอยู่ข้างตู้สวย
เล็งแล้วลากลงหลังหลังเรียวเลยที่รัก
ก๊อกสิบแปดใช่ไหม
หมอหมอ
Allied troops launching an assault on objective Bravo one.
ใช่ จ้ะที่รักยิงแล้ว ลากลงกดเมาส์ลากลงอย่างเดียวที่รักพี่หนูมา
หมอหมอหมอ
ไม่มีใครชุบหนูชุบพี่เอง
หมอ เออ
พี่หนูมาไง
อ๋อโอเคขอบคุณครับเรียกหมอตั้งนานแม่ง
หมอมันไม่เห็นค่าพี่มันไปชุบใครก็ไม่รู้
เฮ้ยเชี่ยมันยิงระเบิดขาหน้าเลย
ที่ไหนวะ
ไปเลย โอ้ข้างในเต็นท์
เยอะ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  ไม่เสียงข้างล่างเยอะเยอะเสียงข้างล่างเยอะ
ที่รักอยู่ตรงนี้ก็ได้แล้วเนี่ยยิงเอาตรงเนี้ยปืนสั้นอ่ะ
มาละ
Cover me! What have you done? Say hello! That can't feel good. You lucky ducky. Be careful next time.
โอ้โห ตกสไลด์
ตายเพื่อนมันก็จะวิ่งเข้าอย่างเดียวมันก็รู้อยู่ว่าเขาดัก
ได้เหรออ้วน
มันก็เกือบจะได้อะที่รักถ้ามันไม่ลุกขึ้นมายิงเราอ่ะแต่มันดันลุกขึ้นมายิงเรา
Allied troops launching an assault on objective Bravo two.
<laughs> มันลุกขึ้นมายิง เราอ่ะ
เอาไฟลงไปแล้วกันจุดนั้น
ไหนลองเปลี่ยนปืนเล่นหลายๆปืนสิ
โอ้ แต่ต้องถือปืนสั้น
เสียงมันวิ่งอยู่ใต้เต็นท์เราเพียบเลย จะเอ๋
Objective Bravo one clear.
หมดแม็กไม่ ตาย
Stay front.
โอ้โหไม่ตาย
Allied troops launching an assault on
เฮ้ยทำไมหมอไอ้ตัวนี้มันพิ้วจังวะ หมอหมอ
สิบห้าตัวหนึ่ง
หมอ
เฮ้อ
Get a medic here now!
อยู่ไหนวะอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ข้างล่าง
เอารอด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 
อยู่ในเต็นท์จ้ะ
หมอ เออ สวย
ปาระเบิดขึ้นมา
มันอยู่ในเต็นท์จ้ะมันอยู่ในเต็นท์จ้ะ
ปีนขึ้นมา
Objective Bravo one is ours.
โอ้ไม่ตายสักทีวะ
โอ้
The pain means you're still alive!
จะยิงหัวไม่ได้จะยิงตัว
Not bad! Opening fire!
เข้าข้างหลัง
We've lost half our reinforcements. Speed up the attack.
ตาย เฮ้ยเราได้วิ่งผ่านมาได้ไงมันนอนอยู่นะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันพี่ โอ้หัวหัว นั่นนึง
The enemy has taken over Objective Bravo one.
โอ้ ฝั่งนู้นยิงคนเยอะว่ะ
ไหนวะ คนเต็มเลย ยิงจะเข้าแต่ตัว ยิงหัวหน่อย เฟสบ้าบอยปืนสั้นยิงหัว
โอ้ระเบิดระเบิด
ไม่ ตายเลยวะ
The enemy is attacking Objective Bravo one.
ยิงจริง
โอ้
This objective can make or break the battle. Take it down.
ตลก ที่เราปวดหัวใช่ไหมล่ะ เหมือนเขาล่ะห้าตัวในหนึ่งแมตช์อะ โอ้ยพี่อยู่ใต้บันไดนะพี่
Allied troops launching an assault on Objective Bravo two.
โอ้ย อุ้ย คอนเทนเนอร์นี่ตัวหนึ่ง
เยอะจัดไปทีม บี สองเพื่อน
กล้าครับลูกทำอะไรครับ
Objective Bravo one is under attack.
ไปเพื่อนทีม บี สองกันสวย
อุ้ย ว่าจะรอดแล้ว
You lucky ducky.
หมอมา แล้ว
Be careful next time.
ลูกผมครับ
ระเบิดระเบิด
มีคนนะ
เสียงตีนเดินมา หลังคาเพื่อนกระเบื้อง
<laughs> ยิงไม่โดนเลย
ขอมา อ้าว วันที่รัก
ฟันไม่เห็นแหละ
ปล่อยลงหนีไปแล้วปล่อยแล้วหนีไปแล้วตายตายนอนพื้นมานอนพื้นนอนพื้น
อือหือไม่โดน เมมแล้วนะ <laughs> อยู่ในนี้อยู่ในนอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่ข้างนี้ข้างกองข้างกอง
นอนพื้นนอนพื้น วิ่งเข้ามาแล้ว
เฮ้ยทำไมบีหนึ่งโดนเหรอ
ไหนที่รัก
เขาตายเขาตายแล้ว
ตายตาย
We've neutralized Objective Bravo two.
ที่รักตรงนั้นตรงนั้น ไว้
รถบัง
ยิงระเบิดกบดานตัวเองแล้ว
รถบางว่ะ
รถบัง รถจะบัง
Enemy key objective is under our control.
เอา
Continue the attack.
โอ้ยเวรเลย
โอ้โห
We've secured Sector Bravo.
รถบังอ่ะบังกระสุนทำไมอ่ะ
ใช่บังทุกดอก
โอ้โห
แล้วบอกว่าทีมเดียวกัน ฟังบอกแล้วบอกว่ายิง
ผมเพิ่งรู้ว่าการกดไอแล้วมันจะส่องปืนมันจะเช็คปืน
มันจะเช็คปืนใช่
อะไรนะ
กดไอแล้วมันจะเช็คปืน
Capture this sector. Don't give them any ground.
มันอยู่ข้างใน
เช็คปืนยังไง
มันจะดูปืนไง
มันแบบ มันจะดูปืนอ่ะ
อ๋อ
กดตัวไออ่ะ
ปืนก็สวยไปว่าป่านเนี่ย รถรถมีใครบ้างเนี่ย
They've nowhere else to run.
โอ้ย
Final push.
มาที่ผมมาที่อ้าว
มันยังแวะมาส่องเลย
ไม่โผล่มา มีคนบน บนนั้นหรือเปล่า
บนฟ้าล่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยมันลงนิวเคลียร์ใส่เรา
เฮ้ย เอาเลยเหรอ
เดี๋ยว ใจร้อนไปเปล่าวะ
เอาเลยเหรอ
ก็คงมีเยอะแหละ
แต่พี่ว่าผมว่าผมว่ากลางกลางข้างรถแล้ว
นั่นไง
เออนั่นไง
ไปลงตรงนู้นเลย ใจร้อน ไปโนมใจร้อน
Roger that.
ไป
Artillery barrage incoming.
ยิงหอหน่อยได้ไหม <laughs> มีคนขึ้น zipline ขึ้นมาเต็มเลยตรงนั้นอ่ะ
ใช่
ใช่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  แต่เขาหามุมยิงไม่ได้
อ๋อ
ที่ไหนวะ
Guided missiles launched.
หา
Artillery barrage ready.
<laughs> เรานิวเคลียร์ลงพวกเรานิวเคลียร์ลง
Not ready! Today is not your last! Guided missile ready.
โอ้
โอ้เขาวิ่งข้ามข้างล่าง
สเลอสเลอสเลออยู่ซ้าย
ทำไมยิงไม่โดนมันวะ
What have you done?
พี่สเลอข้างหน้าพี่
เพราะ
โอ้โหไม่โดน
โอ้โห ได้เลยเพื่อน
Спасибо!
สวยหมอสวยสวยสวยหมอมึงไม่สโมกสักคนวะเนี่ย
<laughs> ผมเกิดอะไรพี่
Complaining! Get up and
มึงจะชุบหมดเลยมึงไม่สโมก
Our strength is halved.
เอ้า
Break enemy lines with full force.
Today is not your last!
Allied troops launching an assault on Objective Charlie one.
ข้างบนซีหนึ่งเขาเคลียร์หมดนะ
โอ้โห ตัวนอนข้างล่างตัวระวังนะ ข้างบันได
เสียงที่อยู่
ข้างบนซีหนึ่งหนูเคลียร์หมดพี่
อ่า
พี่มีรถถังอยู่ข้างหลัง มันกำลังมันกำลังไป นี่นี่นี่ไม่รู้จะไป ไม่รู้จะไปซีไหนด้วย
ตรงไหนเยอะอะ
นี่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 มันจะไปซีสอง
Guided missiles launched. We've neutralized objective Charlie one.
ซีสองซีสอง เยอะจัดตรงนี้เยอะจัดโอ้เยอะจัดเยอะจัดใส่เกียร์
เฮียลง ลงหน้าทีหนึ่ง อ้าว <laughs> ไม่ได้สักตัว
มีรถถัง รถถังเข้าไปแล้ว
ครับจริง เรื่องจริงใช่ไหมอุ้ยไม่ใช่โดน โดนคนตัด
รถถังเข้าไปแล้วรถถังเข้าไปแล้ว
โอ้โห
เข้ามาซีหนึ่งแล้ว ลงไหน
ท้ายทีหนึ่ง
ซีหนึ่ง
สี่ตัวรถรถคันหนึ่งพี่ <laughs> ได้สี่ตัวรถคันหนึ่ง <laughs> คุ้ม คุ้มคุ้มเลยมั้ง
ใครแย่งยิงวะ
นี่แปด แปดสิบเอ็ดเมตร เอ็มพี
อ๋
เจ็ดเอ็ม
อ
พี เจ็ด จ้ะแปดสิบเอ็ดเมตร
คนนี้สินะ ที่แย่งฉันยิง คนนี้สินะ
มาแล้วถึงกูแล้ว
ฉันว่าอยู่
คนนอน
Guided missiles launched.
เฮ้ยเกินไปแล้ว
โอ้ยสองคนนั้นน่าแย่งยิงกันไปหมดเลย
อะไร
ประตูเหรอ <laughs> ตรงประตูนะ
อะไรวะ
Guided missile ready.
พี่
เข้าซีหนึ่ง
เนี่ยพี่นิวเคลียร์หมื่นแปดนะพี่
Assault on objective Charlie one.
<laughs> ไม่ได้ใช้แล้วพี่
ไป
พี่อย่าลืมใช้นะที่รักมีคนเอารถถังลงที่รัก
เข้าตรงไหน เข้าซีสองไหมซีสอง
พี่ตรงเนี้ยคนเยอะมาก
ตรงไหน
ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็เต็มเลย ระหว่างระหว่างทางอ่ะพี่ระหว่างทางอ่ะ
ระหว่างทางใช่ไหม สวยระหว่างทาง
เนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยเยอะเยอะอยู่พี่เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะพี่เยอะเยอะเลย มีรถถังด้วยพี่ลงได้เลย รถถังแม่งอยู่นี่
แล้ว
Charlie one.
พี่ไม่มีคนเลยว่ะ
อะไรวะ
เอา เอาไปไหนหมดอ่ะมีอยู่พี่มีอยู่มีอยู่มีอยู่
มีมีมี
เออ
หนึ่งตัว
เออ
สวยสวยอยู่
โอ้โห
โอ้ยได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เยอะนะ
ได้อยู่ได้อยู่
The pain means you're still alive.
Objective Charlie one secure.
เอออยากจะบอกว่า ซี สองตรงนี้เต็มเลย
เฮ้ยรถรถรถ
Objective Charlie one is under attack.
รถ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  หน้าซีหนึ่งหน้าซีหนึ่ง
ตรงนี้สองตัว
มันเข้ามาแล้วสองตัว
มีรถถังด้วย มีรถถังด้วย รถถังสองคัน รถถังสองคัน
เข้าซีหนึ่งแล้วสองตัว
Troop force at twenty-five percent.
รถถังสอง คัน รถถังสอง
Stay sharp.
คัน
This is their last stand.
ว่าติดเราเนี่ย
Take the sector.
รถถังสองคันนะจ๊ะ
ใครมันยิงเราใครมันยิงเรา
มันมันยิงหนูพี่ พี่มีอันนี้ป้ากล่องกระสุนน่ะค่ะรถถังสองคันที่รักสองคันเลยนี่นี่นี่ข้างล่างอันนึงตรงนั้นอันนึง
Objective Charlie one is under attack.
อ้อไปแล้วนี่นี่นี่
ตก
รถถังแตก
รถตรงนู้นคันนึงโดนได้ยังไงวะ
นู่นนู่นตรงนี้คันนึง
แตกแล้วจะแตกแล้ว
One objective left.
หงายท้องอยู่
You're almost there.
แตก สวย ใครเขาตัดเนี่ยเดวี่
ซีหนึ่งมันอยู่ตัวซี
Roger that.
ขาด อีกเยอะเลยอ่ะ
Artillery barrage incoming.
แถวซีสองอ่ะ
ต้องไปลงจุดเกิดแล้วแหละ
We've neutralized Objective Charlie two. Prepare for the enemy counter. Objective Charlie one has fallen into enemy hands.
ซี สองไม่แตก
Switch tactics and organize a fight back.
เฮ้ย ใครแม่งสร้าง
This is their last line of defense.
วะ
ซีสองกำลังได้สอง
การสร้างผิดใช่ไหม
เฮ้ยตีหนึ่งมันสร้างมันสร้างปิดเลย
ซีสองกำลังได้ เอาเอาปืนใหญ่ไปยิง
มาคนนี้
We have taken Objective Charlie two.
ที่รัก
ไม่โดนไม่เห็นไม่เห็นไม่มีใคร เห็น
We're running out of troops. Fighting full force is the only way to survive.
มันมาจุดเกิดไปไหนวะ
ไหนวะบันไดบันไดบันไดอุ้ยบันไดฝั่งนู้น
Artillery barrage ready.
ตรงนี้
มาจุดเกิดไปไหน วะซีซี
Objective Charlie two is under attack.
<laughs>
ไอซีหนึ่ง
หมอมาไม่ได้เออหมอวิ่งมาเลยมาไม่ได้
เขาขาดอีกพันหนึ่งเขาไปเปลี่ยนปืนก่อน
นี่แน่ยืนยิงอยู่ตรงนั้นเอ้ยมันปิดรูอีกแล้วไม่โดนยิงไม่โดน
โอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็น
Objective Charlie two is under attack.
เข้าเข้ามาข้างวะ
โอ้ยตายเรียบ
Victory in sight. They can't hold much longer.
บันไดฝั่งนู้น
ฝั่งไหนฝั่งไหน
ลงตีหนึ่งเป้าอ่ะ
อยู่ตรงเนี้ย
อ่า
ต้องซีสองอ่ะ
ตรงที่สอง ตามเรา
แล้ว
หนูขาดไม่เท่าไหร่เองอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
beacon ไปเลยละกันไม่สนแล้ว
มันกำลังมามันกำลังมา
ที่รักเขาวาง beacon ไปเลยนะเขาไม่สนละ
ได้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 ลงเลยลงเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังไงก็ต้องให้ได้ overtime อ่ะ
ต้องต้องเหยียบต้องเหยียบซีสองอ่ะนี่เขา
ตุยแล้วซีสองไปเลย
เหยียบซีสองเลยเออ
อ๋อ
ไม่นะ
ไม่ทัน
นิดเดียว
ไม่นะ
ว้า
เยสเก้าสิบสี่ตัว
เขาชื่ออะไรวะน่ะ
ใคร
ฝั่งโน้นอะชื่ออะไรก็ไม่รู้
สเลอร์ป่ะสเลอร์
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงทีมมันอะมันมีคนนึงเก้าพันอะ
คนหนึ่งเก้าพัน
เราได้ที่สองปะ
ที่หนึ่งฝั่งแพ้ครับ
ใช่ไหม เฮ้ย ที่รักโหดมากแต้มพอๆกันเลยแต่มันยิงได้เยอะกว่าร้อยสามสิบสาม
ที่หนึ่ง